ครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบโมงเจ็ดนาทีครับ ก็ออกมาจากสถานี ก็สิบโมงพอดีครับ กว่าเพื่อนจะมาเปลี่ยนเวรครับก็ เพิ่งจะได้เลิกงานนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวาน ทำคลิป เดินทางไปทำงานนะครับก็ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปอีกเลยนะครับก็ ก็ ทำคลิปกลับ จากทำงานนะครับก็ครบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าชั่วโมงแล้วครับ นะครับยี่สิบห้าชั่วโมงกว่าแล้วครับตั้งแต่เมื่อวาน ก็ ทำงานตั้งแต่ แปดโมงครึ่งครับ เมื่อวานนะครับเก้าโมงประมาณเก้าโมงครับแล้ววันนี้ก็ออกมาสิบโมงทำงานยี่สิบห้าชั่วโมงครับติดต่อกันนะครับ ก็ยังไม่ได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้อง รับงานนอกไว้ครับ ต้องไปขับรถ นะฮะเดี๋ยว ไปพักผ่อนสักสองสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ ไปขับรถที่ท่าเรือ ครับ ขับรถที่ ท่าเรือประจวบครับ ก็ทำสองงานเลยครับ ก็ไปขับรถอีกสิบสองชั่วโมงนะครับ เราก็ได้กลับมานอน ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ไปเข้าเวรที่สถานีรถไฟต่อนะครับก็ซึ่งทำอยู่อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็ร่วมจะสองปีแล้วนะครับน่าจะสองปีได้แล้วครับ ก็ ก็มา ทำงานที่ สถานีก็น่าจะสองปีแล้วครับ ก็รับงานนอกด้วยก็เป็นสองงาน งานก็เลยเยอะ นะครับ ก็ ก็มีรายได้เยอะตามงานนะครับไม่ใช่ว่างานเยอะแล้ว รายได้น้อยนะครับก็ก็มีทำงานเยอะก็ต้องได้ตังค์เยอะนะครับ แต่ยังไงค่าใช้จ่ายก็เยอะอยู่ดีนะครับค่าใช้จ่ายภาระ ทางบ้านนะครับ ต้อง ต้องซื้อต้องผ่อน หลายอย่างนะครับก็ เป็นรถยนต์ก็ ผ่อน ซื้อมาป้ายแดงก็ผ่อนหมดแล้วนะครับคันนี้ นะครับก็ผ่อนหมดแล้วแต่ว่า เนื่องด้วย เจอ โควิดนะครับ สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า ก็ต้องเอารถ ไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ ก็ซึ่งช่วงนั้นก็ล็อกดาวน์แล้วครับ แล้วเราไม่ได้ ทำงานนะครับเป็นเวลาเกือบปีนะครับเพราะว่าไปทำงานไม่ได้เพราะงานก็หยุดหมดนะครับ ก็เป็นหนี้ต่อนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วครับก็ทนทนหน่อยทนเหนื่อยนะครับ ก็จะได้หมดเร็วๆนะครับก็ยังต้องผ่อนบ้าน รถก็เหลืออีกนิดหน่อย นะครับก็ผ่าผ่อนบ้านมาสิบปีแล้วครับ ก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ต้องมานอน มีบ้านก็ไม่ได้นอนครับก็ไปนอนที่ทำงานทุกวันนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกที่บ้านก็ พอมีพอประมาณนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ต้องมาอยู่ที่ทำงานนะครับ ก็น่าจะพูดนอกเรื่องมากกว่า <laughs> เพราะว่าเป็นเป็นการที่เอ่อ เหมือนจะปรับทุกข์นะครับเพราะว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วก็เราก็เลยพูดพอพูดให้ใครฟังบ้างเราก็รู้สึก คลายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยครับ ก็เดินทางกลับครับเดินทางกลับ ที่พักแล้วครับ เมื่อวาน ตื่นนอนไป นะครับก็หน้าตา ก็สดใสดีนะครับแต่พอเวลาเนี่ยยี่สิบห้าชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ หลับนะครับยังไม่ได้พักผ่อนนะครับ ก็หน้าตาก็ อิดโรยนะครับ ก็ไม่อยากจะถ่ายตัวเองลงคลิปนะครับเพราะว่า เพราะว่าบางครั้งก็ดูเราเหมือนจะ ทรุดโทรมนะครับทรุดโทรมไปเกินวัยนะครับเพราะว่า เรา ทำงานเยอะนะครับ ก็ไม่ดีครับการทำงานเยอะก็ก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดีก็ต้องห่างครอบครัวนะครับ เพราะงานที่บ้านไม่ไม่ได้มีทำถึงมีทำก็ ไปงานตามไร่ตามสวนหรือไม่ก็ขับรถอยู่แถวบ้านมันก็ รายได้ก็ไม่ได้ไม่พอครับรายได้ไม่พอ ก็เลยต้อง มาทำงาน ไกลบ้านครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่กำลังเดินทางกลับ ที่พักครับ ก็เป็นถนนเลียบ ชายทะเลนะครับ ข้างขวานี้ประมาณร้อยเมตรก็น่าจะ สองร้อยเมตรก็จะถึงทะเลนะครับ วันนี้วันอะไรหนอ เดี๋ยวผมแวะซื้อกับข้าวนะครับกับข้าวสักหนึ่งถุง เพื่อเอาไปทานที่ ที่พักนะครับ อ๋อนี่ร้านไม่ปิด เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ไป ซื้อกับข้าวด้วยกันนะครับตามผมมาเลยครับ แกงหน่อไม้ หน่อไม้อะไรหน่อไม้ไก่เหรอ
ไม้ไก่ หนึ่ง ห้าห้าสิบห้าสิบขวดใช่ไหม
ครับ
ห้าสิบห้า หกเจ็ด เจ็ดบาท
ครับก็ใช้ จ่ายไปหกสิบเจ็ดบาท <laughs> ก็มีแกงหนึ่งถุงต้มหนึ่งถุง ก็พอดีรถไฟฟ้านะครับก็มายกเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ อันตรายแล้วก็ตรงหน้าร้าน ขายกับข้าวพอดีครับ ก็รอให้รถผ่านไปก่อน ครับเดินทางต่อครับ อีกประมาณสิบนาทีก็ถึงที่พักแล้วครับ ก็ง่วงมากครับเพราะว่า เราอดนอนนะครับพอมาเจอแสงแดด ก็ ตาก็จะหลับครับแล้วก็นั่งในรถเปิดแอร์มา แสงแดดข้างนอกจ้าแล้วครับแต่ในรถมันเย็นนะครับ ก็พาให้เราง่วงนะครับ ก็บวกกับการที่เราไม่ได้นอน ไม่ได้พักผ่อนมา ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ก็เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูหน้า นะครับว่าหน้าตามันจะ โทรมประมาณไหนนะครับกับการอดนอน นะครับ เดี๋ยวกลับไปก็ต้องดูแล ตัวเองนิดหน่อยนะครับ อาบน้ำกินข้าวนะครับ แล้วก็ น่าจะนอนพักผ่อน ครับเมื่อเมื่อวันก่อน ไลฟ์สดแล้วก็หลับ <laughs> นะครับ ก็คลิปยังอยู่นะครับก็ก็อายครับ <laughs> มองตัวเองนอนหลับแล้วสงสารครับสงสารใครเคยเห็นตัวเองหลับบ้างล่ะครับ เคยไหมครับ ผมไม่เคยเห็นตัวตัวผมหลับเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ไลฟ์สดนี่แหละครับ จนแบตเตอรี่หมดน่าจะเป็น เกือบชั่วโมงหรือไม่ก็หนึ่งชั่วโมงเลยครับ ก็ ก็ไปดูคลิปนะครับคลิปที่ผมนอนหลับนะครับ ผมกลับกล้องแป๊บนึง มันกลับลำบากครับเอาเป็นว่าไม่กลับดีกว่า ครับ ก็ จะประมาณนี้ครับจะประมาณนี้ <laughs> ครับ ช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับ ฝากกดติดตาม นะครับ ช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องสำรองช่อง ฟ้าพยอมมาแล้ว ครับสองช่องนะครับ ก็มี ยอดคนติดตามนะครับยอด sub สองร้อยกว่า sub นะครับก็ซึ่งช่อง ฟ้าพยอมมาแล้วครับ ก็ไลฟ์สดได้แล้วครับ เออคือคือผมน่าจะทำ ตั้งค่าผิดสักอย่างหนึ่งนะครับพอไลฟ์สดแล้ว เราใช้ Wi-Fi นะครับที่ ที่ทำงานนะครับแต่ว่า ไปตั้งค่าใช้ คงจะคงจะใช้ ใช้เน็ตนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับคือภาพออกมาแล้ว ขาดขาดหายหายนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปปรับปรุงนะครับไปปรับปรุงแก้ไข นะครับไปปรับปรุงแก้ไขใหม่ นะครับก็ยังไม่ได้ดีนะครับแล้วก็ด้วยจากที่เราไม่ค่อยได้มีเวลา สักเท่าไหร่นะครับก็ ต้องมาสนใจกับ กับช่องอีกนะครับ ก็วันวันหนึ่งก็ต้องใช้ เวลา อยู่กับช่องตัวเองนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ ก็ใส่แมสทุกวันแล้วครับ ปิดบังใบหน้าอันเลวร้ายนะครับ ก็ ซึ่งร่างกายเรา ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมตรง ตรงที่เรา ดูโทรมไปนะครับเพราะว่าเพราะว่า อย่างที่บอกเพราะเราทำงานเยอะแล้วเราก็ สภาพร่างกายเรา มันทรุดโทรมไปเร็วนะครับ เดี๋ยววันไหน ภาระเหลือน้อยๆนะครับก็จะเลือก ทำงาน กะเดียวนะครับอาจจะเป็นกลางวันอย่างเดียวหรือกลางคืนอย่างเดียว นะครับ ก็ไม่ต้องทำทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนนะครับบางวัน สี่สิบแปดชั่วโมงต่อกันเลยนะครับ บางวันสามสิบหกชั่วโมงนะครับเป็นเวลามาแบบนี้หลายปีแล้วครับ ชีวิตผมชอบทำงานนะครับ ชีวิตชอบทำงานนะครับก็ ทำไปทำมาก็คุยเรื่องราว ส่วนตัว <laughs> ถ้าส่วนเยอะนะครับจริงๆแล้วทำช่องมาก็เพราะว่า นะฮะติดตามเรื่องที่บ้านกกอกนะซึ่งเป็น ซึ่ง น้องผลไม้นะครับได้ขึ้นไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟนะครับตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เริ่มติดตามตลอดจนทุกวันนี้นะครับ ทำช่องเบื้องต้นนะครับที่ทำช่องนะครับก็เพราะว่า ได้คอมเมนต์ช่องข่าวแล้วก็ช่อง YouTube แค่นั้นแหละครับก็ไม่ได้คิดว่าจะ สร้างสร้างช่อง อ นะครับแต่มาวันนี้นะครับ ก็อยากจะ อยากจะพูดนะครับอยากจะพูดอยากจะเป็นสื่อนะครับบางครั้งอึดอัดรู้อะไรก็อยากจะระบายนะครับแต่ในเมื่อวันนี้อ่าก็ในเมื่อวันนี้นะครับ ยอดซับอย่างน้อยนะครับถึงเราพูดไป ข่าวสารก็ แพร่กระจายไป น้อยนะครับเพราะว่าคนติดตามยังน้อยอยู่นะครับเอาไว้ให้ได้สักพันสองพันซับนะครับผมก็จะเริ่มคุยจะเริ่มพูดนะครับ เรื่องราวที่บ้านกกอกนะครับก็มีความอึดอัด ครับแต่ บางคน ครับก็ ไม่ได้ติดตามบางช่องก็ไม่ได้ติดตามเรื่องราวนะครับก็ ทำคอนเทนต์นะฮะทำคอนเทนต์เพื่อว่าให้มีรายได้นะครับแต่ผมไม่ได้เน้นเรื่อง รายได้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีถ้าสร้างรายได้ได้ก็ เป็นค่าใช้จ่ายบ้างนะครับแต่ก็จะเน้นเรื่องสาระ กับ เรื่องคดีมากกว่านะครับ แล้วเรื่องอื่นๆที่ตามมานะครับก็เป็นเรื่องของ องค์ปู่ปาริจิตนะครับ เรื่อง เอฟ ซี เรื่องช่อง YouTube เรื่องราวที่ลุงพลถูกร้องเรียนนะครับ ที่ลุงพลถูกคดีต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีใหญ่นะครับไอ้อย่างนั้น ผมก็สนใจลองลองลงมาเพราะว่า นะครับ จริงๆแล้วสนใจเรื่องอคดีมากกว่านะครับ ก็วันนี้คงจะ พูดอะไรไม่ไม่ไม่ได้เยอะเพราะว่า ถ้าเราพูดไป มัน มีคนรับรู้น้อยนะครับเอาไว้ให้ช่องผม เปิดการมองเห็น ได้เยอะๆนะครับมียอดซับเยอะๆนะครับ มันผมก็จะจะพูดนะครับผมก็จะพูดผมก็ จะระบายความ รู้สึกนะครับที่เกิดขึ้น นะครับ เพื่อ ให้เป็น อุทาหรณ์ นะครับ กับ ครอบครัว นะครับ หลายๆครอบครัวนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับก็ขับรถมาเรื่อยๆ นะครับใกล้ถึงแล้วด้วย ว่าเราอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียวันนี้ ก็ น่าจะคุยจะพูดไม่ ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทนนะครับทนติดตามทนฟังนะครับ สักหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็พูด ตาม ภละกำลังที่มีบางวัน เราไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับหัวสมองมันก็จะดีแล้วก็การพูดมันก็จะดีนะครับแต่ในเมื่อวันนี้เราไม่ได้พักผ่อนมาหลายชั่วโมงนะครับการพูดก็อาจจะไม่ดีติดขัดขัดนะครับก็ทนฟังก่อนนะครับเดี๋ยววันไหนผม พร้อม ที่จะพูดแบบจริงจังนะครับเรา น่าจะดีกว่านี้นะนะครับ เอาละครับใกล้ถึงแล้วครับวันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง ป้ะป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป้าพยอมมาแล้วนะครับสองช่องนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ก็เป็น คลิปนี้ก็ เป็นคลิปแนะนำตัว นะครับแนะนำตัวเองนะครับก็ ก็บางครั้งก็อายนะครับเราไม่ไม่พร้อมที่จะออกกล้องเพราะว่าสภาพร่างกายเราทำงานมา เหนื่อยๆนะอิดโรยนะครับก็ ก็คงไม่เป็นไรแล้วครับ เรื่องรูปร่างหน้าตานะครับเอาสาระดีกว่านะครับเอาติดตามเรื่องสาระดีกว่านะครับรูปร่างหน้าตา จะทรุดโทรมขนาดไหนก็ก็ไม่เป็นไรไม่เน้นนะครับเน้นเรื่องสาระ นะครับก็ในเมื่อวันนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องสาระ สักเท่าไหร่นะครับเอาไว้ อย่างที่บอกแล้วครับเอาไว้ให้มียอดซับเยอะๆเดี๋ยวผม มีเรื่องมีเรื่องที่จะคุยเยอะนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมต้องพักผ่อน นะครับเดี๋ยวก่อนจะนอน ก่อนจะพักผ่อนยังไงเดี๋ยวผมอาจจะทำอีกสักหนึ่งคลิป อ่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ นะครับสวัสดีครับ